นี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเลี้ยงลูกเหมือนเดิมนะคะ ลูกของเราเป็นลูกชายชื่อทอมมี่ มันจะลูกจ๋า แผนที่ พลาซ่าคือเมือง อืม เราต้องเดินไปตรงนั้นใช่ไหม เราอยู่กับลูกของเรานะทุกคน ลูกจ๋าเอาก่อนได้ไหมน่ารำคาญ เอาลูก เขาชื่อทอมมี่เขาชื่อทอมมี่ โอ๊ย อุ้ย แหลกแหลกแหลก วางลูกไว้ตรงนี้ อยากวางอ่ะ อืมเอาลายด้วยดีกว่า เอาลายเป็ดๆสีเหลือง อืม ผมก็ต้องเป็น อืม สีคล้ายๆกัน โอเค เดี๋ยวเราจะออกไป ข้างนอกกันดีกว่าไหมทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าชุบตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกเลยนะคะทุกคน เอ๊ ไงนี่ไง ออกมาเลยออกมาเลย อืมใช้เข็นลูก เราออกมาเดินแถวเมืองมันก็ดีนะคะทุกคนแต่แบบ บ้านเราอยู่ไหนล่ะเออไม่ต้องถามหาบ้านหรอก ถามหาดีกว่าว่าเราจะเดินไปไหนกันดี อืม เท่ากับว่าตอนนี้เจ๊มีลูกเลยนะคะทุกคน เจ๊ออกพาลูกมาเที่ยว มันสนุกจริงเดี๋ยวเจ๊ขอดูแผนที่กัน จะไปตรงนั้นน่ะอ้าวเราวับไปได้เลยเหรอเจ๊เพิ่งรู้อะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วฮะ เลิกเลิกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มาแล้วเราอุ้มเบบี้ไว้ อืม <laughs> ให้ลูกนั่งค่ะให้ลูกนั่ง ลูกเราอยู่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวเจ๊จะไปหา ของให้กินนะ โอ้ของอยู่ตรงนี้นี่หว่าลืม หนูยังจะมีลูกอยู่เหรอคะ แค่นี้ก็จะเหนื่อยตายอยู่แล้วค่ะเออ อืมเอานมมา ไปหยิบลูกมา ลูกจ๋าลุกขึ้นเร็ว มา <laughs> เรากินนมเฉย อืมจะป้อนกัน น่ารักมากๆ ชึบ โอเค ลูกกินอิ่มแล้ว อืม ไปร้านพิซซ่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย ทำอะไรได้บ้างอ่ะ เอ้า นั่งได้เหรอ โอเค อ่า ที่ทำงานจะได้อยู่แถวนี้ปะ ตรงไหนวะ <laughs> ตรงนี้ ตรงนี้ ลืมลืมลืม โอเค อุ๊ย ลูกเขาอยากอาบน้ำแล้วอ่ะ ลูกจ๋ารอแม่แป๊บนึงนะลูก อุ๊ย เด็กใครอ่ะ เด็กใครเขามาทิ้งเขาใจร้ายมากๆเลย แต่ไม่ใช่ลูกเรา เราอย่าไปสนใจ แต่เราใส่หน้า นานจังเลย มาแล้ว นี่แน่ นั่นพิซซ่าเรา เฮ้ย พิซซ่า พิซซ่าเละ เอาพิซซ่าไป อุ้ย แหลกเลย ทำไมพิซซ่าเรามันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาพิซซ่าไปโอ้ เอ้ย ตายแล้วไม่ ตายแล้วพิซซ่าไม่ พิซซ่าไม่ พิซซ่าไม่ โอ้ย พิซซ่าไม่อีกแล้ว โอ้ยเนาะ รุ่นเทวะ จ้าเดี๋ยว ช่างมันเถอะนะลูกเนาะ ไปไปอาบน้ำดีกว่า แล้วกลับไปดีกว่า เดี๋ยวเจ๊จะพามาต่อ